น้องสาวและอาชวนมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเมื่อ12 ปีที่แล้ว ก็อยู่สลับกันระหว่างญี่ปุ่นบ้างเมืองไทยบ้าง ลูกอยู่ที่จังหวัดวากายาม่า ลูกแต่งงานกับชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นพระ ทำกิจการร้านสแน็ค วงเล็บร้านขายเหล้า แต่ในใจก็ต่อต้านมาตลอด พระญี่ปุ่นที่นั่นก็แต่งงานกันได้นะ แต่ในใจก็ต่อต้านมาตลอดและจะหลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าให้ได้มากที่สุด นี่หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าให้มากที่สุด ทำกรรมอะไรมาจึงมาอยู่ญี่ปุ่น แล้วต้องมาขายเหล้า ไม่มีกรรมอะไรเลยลูกเอ้ย ก็สามีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วแต่งงานกับชายญี่ปุ่นก็ต้องไปอยู่ญี่ปุ่นบัดแหม เพื่อไปเป็นกัลยาณมิตรให้เขา แล้วก็ไปเป็นแสงสว่างให้กับชาวญี่ปุ่นที่นั่นไงล่ะ จะได้ไปเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่นั่น แล้วก็สามีที่เป็นชาวญี่ปุ่นเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน อธิษฐานอยู่ร่วมกันว่า เราทำบุญด้วยกันในชาติในอดีต สาธุขอให้เกิดไปเจอแล้วไปอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะ ไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
อ๋อ
ก็เลยตามไปไง
อ๋อ
เทพบุตรก็ไปอยู่ตรงนั้น มันก็ไป แต่ที่ต้องขายเหล้าไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้มีกรรมมีเวรอะไร ต้องการรวย เพราะเงินมันดีอ่ะ
อ๋อ
เงินมันดีดีเนี่ยขายเหล้าเนี่ย ตอนนี้ที่ยังเลิกไม่ได้ก็ไม่ใช่มีกรรมอะไรหรอกมันเสียดาย เป็นพระญี่ปุ่น แต่กินเหล้าได้ ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาและเจ้าชู้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของพระญี่ปุ่นที่สามารถแต่งงาน ดื่มเหล้าได้ แม้มีคำสอนทางศาสนาว่าไม่ควรทำก็ตาม เสียชีวิตเข้าห้องน้ำอาเจียนแล้วก็เสียชีวิตไปเลย หมอบอกว่าหัวใจวายและเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
อยากทราบว่าตอนนี้ไปไหนตายเมื่ออายุได้47 ปี กินเหล้า บางคนกินเหล้าแต่อายุยืน บางคนไม่กินเหล้าแต่อายุสั้น บางคนกินเหล้าด้วยอายุสั้นด้วย กรรมไม่เหมือนกันนะ กินเหล้าแต่อายุยืนเพราะไม่มีกรรมปาณาติบาต มันตามมาไม่ทัน เพราะนั้นเขาจะเถียงว่ามันไหนว่ากินเหล้าอายุสั้นเขายังอายุยืน80 กว่า นี่ยังกินอยู่ทุกวันก็เขาไม่มีกรรมปาณาติบาต แต่กรรมกินเหล้าปัจจุบันจะส่งผลในอนาคตเอาละเจอกันละตอนนั้นเลย เป็นคนใบ้คนบ้าคนปัญญาอ่อน ตายแล้วไปอบายอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าใจหมองนะ กรรมในอดีต ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีต ได้จ้างนักเลงไปรุมทุบคู่แค้น
อ๋อ
ที่ขัดแย้งกันเรื่องการค้า
ครับ
โดยไม่ได้ตั้งใจให้ถึงตาย แต่ว่านักเลงที่รุมกันนั่นแหละมันจำนวนมากและหนักมือไปหน่อย
อ๋อ
ทำให้ คู่แค้น ตายในภายหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน
อ๋อ
กับกรรมปัจจุบันที่ดื่มสุรามาผนวกกันเข้า
ครับ
มันไปดูดไอ้กรรมชนิดนี้มา
ครับ
พอดี พอตายก็วนเวียนอยู่7 วัน แล้วเจ้าหน้าที่ยมโลกก็เอาตัวไป เพราะว่ากรรมนิมิตก็ไม่ชัดเจนตายก็ไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ในใจมีความคิดลึกๆว่าพระพุทธเจ้าจะต้องช่วย
อ๋อ
และทำแล้วก็จะนำตัวไปพุทธเกษตรนี่เป็นความเชื่อของพระ
อ๋อ
ที่นั่นนะจ๊ะ
ครับ
กับบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัวเอาไว้โดยภรรยาทำให้
อ๋อ
เลยไปอยู่แค่ยมโลกไม่ไปมหานรก
ครับ
ตอนนี้กำลังเปลือยกายพร้อมดำถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกกรอกน้ำโลหะทองแดงทุกข์ทรมานอยู่
อ๋อ
นี่ก็เป็นกรรมของ พระญี่ปุ่น